มือเน่จังน้อยครับเพราะว่าซ้อมอยู่กลางทงครับ ซ้อมอยู่กลางทงครับ เอาเด้อผู้นี้ละพอพ่อเพิ่นตอนจะมาเที่ยวถึงเสือนยางลาเด้อเมียต่างกับมาคงคู่ผมมาส่งซึ่งเซลให้แล้วก็มีโยกใหญ่โยกใหญ่โยกใหญ่มาไทยและหลักสันปีนางเด้อศิลานวลจะมาจับจุ่มจำใหญ่ตาวันใสแม่นสวยแต่มาสวยท้องเดียดซองวันนี้ผู้นอนอเดิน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 ลุงเด้อปีนางเด้อศิลาจากน้องสองข้างทางกันละก็ว่าแล้วนั่นเดินแต่มาคนเดียวมองแลเหลียวมาลำดูผู้พื้นยืนกลางหาละข้าวเดินเดินสั่งอาเดินสั่งโอ้เดินสั่งเด่นนอนวลเอ้ยแม่เด้อพ่อยังสมายอมเกี่ยวยอมจะมาเหี่ยวไม่ห่มไม่เขาเหมือนผมไม่หอมผมก็มาฉันมาหนีวันแม่นนั่นเด้อกระดูเรียงน้ำดูจ่อร่องไหนสลับไหนดอกดูดอกดูเด้อลุงเด้อมีเด้อเมียดูดอกดอกกำกำไหนเบิ่งดูละพ่อหอมดอกกุม ดอกกุมทรงแสกระดังงาแม่นในกลุ่มแล้วก็คือรูกวางดวงจังกูกะลาดูเดือนสี่เดือนสี่เด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อเด้อลุงเด้อ เฮ้ย เอาเด้อผู้นี้ละพอตมามา